ทำได้มันดีๆหนูเดี๋ยวจะแกะของ
โอ้โอ้
ถ้าอ่านไม่ออกสักตัวค่ะก็เป็นเงินไทยนะคะจำนวนเงิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายรุ้งอาข่านะคะวันนี้เป็นวันดีค่ะวันนี้แบบว่า วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะมีของจาก พี่ พี่ FC นะคะท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ใหญ่ ใจดีท่านหนึ่งส่งของ มาแล้วก็ส่งตังมาให้ด้วยนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะไปแกะของพร้อมกันนะคะว่าข้างในมันเป็นของอะไรอย่างนี้ค่ะก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะมาค่ะก็เป็นของขวัญนะคะที่ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่ได้รับของจากคนอื่นอะไรมากมายอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้รับเงินอะไรอย่างนี้คือเกิดมาคือไม่เคยรับของจากคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะมีพี่คนหนึ่งนะคะชื่อว่าพี่โวนะคะเขาเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะอยู่ที่
ไปพี่
ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็เอ็นดูลูกๆทั้งสองแล้วก็รวมถึงลุงด้วยนะคะก็เลยส่งส่งของอันนี้มาให้แล้วก็ส่งส่งเงินมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะก็ เอ่อคือครั้งแรกในชีวิตที่ได้รับเงินมากมายอย่างนี้นะคะก็ดีใจมากมายเลยค่ะ เย้เราก็มาแกะของพร้อมกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะมาค่ะทำได้มันดีๆหนูเดี๋ยวจะแกะของ มาแกะพร้อมกันนะคะว่าข้างในมีอะไรนะคะ
อ้าว
อย่ารู้ไหมคุณเล่
ทะลุ
อย่าดู
โอ้โอ้ ไปไหนอ่ะ
ว้าว
บ๊ายบา
แท้แท
ย้ เด้
โอ้มีช็อกโกแลตนะคะนู่นนี่นี่นี่ ว้าวนี่ โอ้โหนี่คือของแพงเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
ของแพงของแพง ได้กี่ของแพงนี่ โอ้สุดยอดนะคะ
อืม
ก็มีอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูซิให้ให้ท่านผู้ชมดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือพี่เขาบอกว่าคือมีสาม ช็อกโกแลตสามประเทศเลยนะคะคุณเล่นเป็นไหนคะมานี่ก่อนค่ะยังยังค่ะ อันนี้คือฝรั่งเศสเนาะ น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะคะอันนี้คือเป็นช็อกโกแลตของฝรั่งเศสค่ะแล้วก็อันไหนคืออังกฤษแล้วก็อันไหนคือ ประเทศอะไรนะ สหรัฐอเมริกา อันไหนคือคือไง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า สองอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าอันไหนคือของอังกฤษแล้วก็ ประเทศสหรัฐค่ะคือลุงก็อ่านอ่านไม่เป็นนะคะอ่านไม่ออกสักตัวค่ะ
อืมไม่ไหวเลย
ก็พี่ๆน่าจะรู้นะคะ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ดูแกะให้กินเนาะ เดี๋ยวก่อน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  โอ้
เอ๊ะอร่อยไหมเนี่ย
ช็อกโกแลตค่ะ
เขาไม่กินเหรอ
อืมระวังเนอะมี โอ้โห
แต่มัน
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้เนาะ ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจดีใจดีใจ อันนี้อะไรคะ
ขนม
อันนี้อะไรคะ
เค้ก
อู้ช็อกโกแลต โอ้ยอันนี้ไงลูกนี่ไง อ่ะ เอากินดูสิ เป็นยังไงบ้างคะ
เออค่ะ
โอ้อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้กินเลยนะคะ จะแกะกินข้าวสามยี่ห้อเลยนะคะว่า จริงๆก็อร่อยทุกยี่ห้อแหละ <laughs> มันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นของชอบของ ปูเล่กับตรงก้าเลยนะคะ เชื่อไหมว่าเวลาพาไปที่ร้านค้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าสองคนก็จะเอา เอ้ยอย่าอย่าอย่าจะเอาช็อกโกแลตอะไรขนมสิบบาทห้าบาทอะไรอย่างนี้ อะไรที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ ก็หยิบหยิบเหมือนกันนะคะ ชอบเหมือนกัน แล้วก็พี่ใจดีคนนี้ก็ถามว่า น้องๆลูกๆสองคนเนี่ยชอบช็อกโกแลตไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ก็บอกว่าชอบอะไรอย่างนี้พี่ๆก็เลยเอ็นดูก็เลยส่งมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อืมอ่ะขอบคุณเด้อ
อืม อ๋อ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  อ๋ออ๋อชิมชิมชิม อ๋ออ๋อชิมชิมชิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะ ก็เลยอาจจะเละเละเทะนิดหน่อยนะคะ ถ้าใส่ในตู้เย็นคงจะแข็งนิดนึง
พ่อกินไหม
กินเลยกินเลย
เนี่ย ต้องไปแช่ในตู้เย็นให้มันเย็นๆก่อนถึงจะ
อ่ะพ่อ ของของพ่อนี้
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ได้นะคะ คือตอนนี้คืออากาศมันร้อนก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย แล้วก็ลุงจะชิมอันนี้นะคะ
แม่ต้องจ้า
อันนี้คือจำได้นะคะว่าเป็นของฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าเห็นในทีวีโฆษณากันเยอะค่ะ ก็เลยจำได้ว่านี่คือของฝรั่งเศสแน่นอนค่ะ อืม อร่อย กูเรียกกินใหญ่เลย
อ๋อ
อร่อย เป็นไงบ้างครับ บอกให้ท่านผู้ชมหน่อยสิว่าเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
เออ อืม อร่อยเนาะ
อืม
ค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม ชิมอันนี้ดูยัง
อยาก อยาก
อืม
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 ของเนี่ย
ข้างในข้างในมีถั่วด้วย ถั่วหรือว่าอะไรไม่รู้อร่อย
มาม่าขอลูกกัน
คือ
อืม
หน่อย
แล้ว
อ่ะอ่ะ อร่อยอร่อยหมดทุกอย่างเลย
ว่ะ
อร่อย <laughs> ก็เป็นเงินไทยนะคะจำนวนเงิน หกพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะก็ดีใจมากเลยนะคะก็ไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะตกะเอาหัวนี้หน่อยค่ะ ก็พี่ๆเขาก็ใจดีแล้วก็เห็นใน YouTube เนี่ยแหละก็เรียกได้ว่าเป็นพี่ FC นะคะก็เป็นพี่ FC ที่ใจดีมากนะคะ ก็อยากจะช่วยช่วยนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นค่ะเป็นเงินที่ มากมายมากเลยนะคะสำหรับลุงค่ะ อาจจะเล็กเล็กน้อยๆสำหรับพวกพี่นะคะแต่ว่า เยอะมากนะคะคือไม่เคยรับเงินอะไรอย่างนี้จากคนอื่นมาก่อนเลยนะคะดีใจมากเลยบุรีดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจได้กินช็อกโกแลตแล้วดีใจ
ผมดีใจมากเลยครับ
ค่ะลุงก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะก็ทำไมทำอย่างนี้คะบุเล่ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่พี่โอนนะคะที่เอ็นดูน้องแล้วก็ส่งของมาแล้วก็ เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับลุงนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบุเล่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอับคุณค่ะก่อน
บ อย่าลืมเจอกันใหม่พรุ่งหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจมากๆเลยนะคะลุงก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะให้ดูเรื่อยๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะคุณเล่ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้ยินสิยินสิ